เพจอัปเดตใหม่ไม่มีปุ่มถูกใจแล้วนะครับ สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง The Peat Brand นะครับ ผมนะครับพีท ดรเฟสนะครับ ผู้แก้ไขปัญหาด้าน Facebook และให้คำแนะนำคนขายออนไลน์แบบไลฟ์สด แบบไม่ยิงโฆษณานะครับ เมื่อคืนครับ ผมได้เจอการแจ้งเตือนของ Facebook นะครับ ผ่านเพจ ว่าอีก เจ็ด วันเพจจะอัปเดตใหม่ ผมก็เลยลองกดกดตามแล้วก็เห็นว่าเป็นความแปลกใหม่ ก็เลยอัดคลิปเก็บเอาไว้นะครับ วันนี้ก็เลยจะเอาคลิปนั้นมาเปิดให้ดูว่าเพจใหม่เป็นยังไงนะครับ แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง แล้วเรามันจะเกิดอะไรบ้างในการใช้งานนะครับ ไปรับชมพร้อมกันนะครับ ผมได้รับการแจ้งเตือนจากเพจนะครับ คุณจะเห็นประสบการณ์ใหม่บนเพจในอีก เจ็ด วัน ทีนี้ผมก็อยากรู้เป็นยังไงครับ ก็เลยกดปุ่มเริ่มกันเลยครับ เขาบอกว่าสิ่งที่ผมจะได้รับในอีก เจ็ด วันนะครับ ก็คือดีไซน์เพจรูปแบบใหม่นะครับ การโต้ตอบทางโซเชียลได้หลายวิธีขึ้น ข้อมูลเชิงลึกที่เข้าใจง่ายและนำไปใช้งานได้ครับ แล้วก็กดปุ่มถัดไปครับ สิ่งที่ยังคงเดิมอยู่คือเนื้อหาและข้อมูลเพจของเรา โฆษณาและแคมเปญ สิทธิ์ในการอนุญาตถัดไป สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือการติดตามเพจนะครับ การติดตามเพจจะเหลือแค่ปุ่มติดตาม ปุ่มถูกใจจะไม่มีแล้วนะครับ จะเหลือแต่ปุ่มติดตามเท่านั้นนะครับ แล้วก็การอัปเดตที่เกิดขึ้นกับบทบาทเพจในเพจนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังเนื้อหาใหม่นะครับ ฟีเจอร์บางอย่างที่ไม่พร้อมใช้งานนะครับ ที่อาจจะใช้งานของเก่าได้แต่ของใหม่ใช้ไม่ได้ ก็กดอัปเดตและใช้เพจเลย รอเวลาสักครู่นะครับ นี่ครับหน้าตาเพจใหม่จะมีรูปร่างคล้ายกับ Facebook เลยนะครับ คล้ายๆกับ Facebook เลยเพื่อให้ดูง่ายสะอาดตาครับ ทีนี้ถามว่ากลับได้ไหม ผมก็ลองหาดูครับว่าสามารถมีปุ่มกลับไปใช้ฟีเจอร์เดิมไหม ผมก็ลองกดนะครับ ปุ่มนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีปุ่มกลับครับ ไปดูปุ่มนี้ ไม่มีปุ่มกลับเหมือนเดิมครับ ก็แสดงว่าถ้าใครกดอัปเดตเพจแล้ว จะกลับไปใช้ฟีเจอร์เก่าไม่ได้นะครับ คือก่อนหน้านี้ครับมีลูกค้าทักเข้ามาหาผมครับว่าเขาได้เปลี่ยนตัวเพจนะครับ เป็นหน้าตาคล้าย Facebook แล้วเขารู้สึกว่าปุ่มกดถูกใจมันหายไป เขารู้สึกว่าไม่คุ้นชิน เขาอยากกลับ ตอนนั้นผมลองให้เขาลองกดปุ่มที่เป็นตรงแก้ไขมันสามารถกลับฟีเจอร์เดิมได้ครับ แต่ทีนี้นะครับ ณ วันนี้นะครับที่ผมได้ลองกดไปนะครับ มันไม่สามารถกลับไปสู่ฟีเจอร์เดิมได้ ดังนั้นวันนี้ถ้าใครกดไปแล้วนะครับ ผมเชื่อว่า Facebook กำลังจะอัปเดตใหม่นะครับ เพื่อให้เพจของคุณใช้งานง่ายขึ้น มีหน้าตาคล้ายกับ Facebook และทำให้การเข้าถึงง่าย ผมหวังว่านะครับ ขอให้ Facebook ปรับให้มีการเข้าถึงง่าย ดังนั้นคนขายออนไลน์นะครับ ลองปรับตัวดูนะครับ ลองปรับตัวเวลาไลฟ์สด อย่าไปพูดว่าให้กดถูกใจเพจ ให้เปลี่ยนเป็นอย่าลืมกดติดตามเพจด้วยนะ ซึ่งการติดตามไม่ใช่ไม่ดีนะครับ เพราะการกดติดตามถ้าลูกค้ากดติดตามเพจ จะมีโอกาสแจ้งเตือนในขณะคุณไลฟ์สด หรือขณะคุณโพสต์ด้วย เพราะฉะนั้นการตัดปุ่มถูกใจออกไปแล้วใช้ปุ่มติดตามแทนผมว่าดีมากๆเลยนะครับ ทีนี้นะครับผมจะมาดูว่าถ้าใช้ในมือถือนะครับมันเป็นยังไง ซึ่งบอกก่อนว่า ไอ้ตัวเพจที่เป็นตัวจัดการเพจเวอร์ชันใหม่เนี่ยนะครับก่อนที่จะเป็นเวอร์ชันปัจจุบันล่าสุดนะครับ ผมว่ามันใช้ในมือถือยากๆครับ พอมาปรับใช้ในเวอร์ชันที่ล่าสุดนะครับ ผมว่ามันใช้ง่ายขึ้น มันจัดการเพจง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยงงเหมือนอันเก่าด้วย เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ ใช้งานเพจในมือถือกันบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราจะดู ความเคลื่อนไหวของเพจนะครับ มันจะสามารถดูได้สองที่ก็คือตัว Business นะครับ กับตัว Facebook อันนี้ผมจะสอนดูความเคลื่อนไหวของเพจก่อนใน Facebook ถ้าเราดูความเคลื่อนไหวหรือเราโพสต์ปกตินะครับ อัปเดตปกติให้ใช้ Facebook แต่ถ้าเราต้องการจัดการตอบข้อความให้ใช้ตัว Business นะครับ มาดูที่ Facebook ก่อนนะครับ Facebook ของเรานะครับ เรากดตรงนี้ครับ มุมขวาตรงนี้ มันจะมีคำว่าเป็น Facebook กับตัวเพจสลับกัน เราใช้ตัวเพจครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อมาหน้าเพจนะครับ ตรงรูปบ้านนะครับ ตรงรูปบ้านนะครับ ก็จะเป็นหน้าฟีดของเพจนะครับ สามารถลงสตอรี่ได้นะครับ โอ้โห เหมือนกับ Facebook เลยนะครับเนี่ย สามารถกดติดตามได้ สามารถเข้าไปเม้นเพจคนอื่นได้นะครับ โดยใช้เพจของเรานะครับ ที่เราถูกใจไว้นะครับ มีแจ้งเตือนตรงนี้ด้วย เห็นไหมครับ เนี่ย มีแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ย ของเพจคนอื่นด้วยนะครับ เห็นไหม แจ้งเตือนหมดเลย นะครับ มีตรงนี้ด้วย มาดูกัน นี่คือตัวเพจของเรานะครับ มีตัววิดีโอที่เป็นของ Watch รวมกันนะครับ นี่ มีกลุ่มที่โยงกับเพจด้วยนะครับ ผมจะเข้าไปดู หน้าเพจเรา แล้วกดรูปคนตรงนี้นะครับ เมื่อเข้าไปดูนะครับ เราสามารถเพิ่มสตอรี่ได้นะครับ สามารถที่จะจัดการในเพจได้ปกติเลยนะครับ สามารถโพสต์ได้นะครับ นะครับ สามารถใส่ข้อความได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรื่องของการจัดการไม่ว่าจะเป็นการยิงโฆษณา หรือการ ตอบคำถามลูกค้าในข้อความผมแนะนำให้ไปที่ตัวจัดการครับ จะง่ายกว่า ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งครับ ตัวจัดการคือการจัดการเพจ ส่วนถ้าเราต้องการโพสต์เพจแบบเร่งด่วน หรือต้องการดูหน้าฟีดแบบง่ายๆ เหมือน Facebook ในเวอร์ชันใหม่ ก็เข้ามาที่ Facebook นะครับ ผมจะให้ดูความแตกต่าง ทีนี้เรามาดูตรงนี้กันปุ๊บ ตัวจัดการ นะครับ มันก็จะเป็นหน้าแบบนี้ บอกว่าเรามีการเข้าถึงเท่าไหร่ นะครับ ที่เราทำไว้ทำโพสต์ไว้ มีการเข้าถึงเท่าไหร่ ดูหน้าตรงนี้ปุ๊บ ก็จะเป็นโพสต์แบบนี้เลยว่า แต่ละโพสต์ของเรานะครับ มีการเข้าถึง เยอะไหมนะครับ นี่ครับทั้งหมดเลยทั้ง Instagram ทั้งตัว Facebook นะครับสลับไปสลับมาเลยนะครับ เนี่ยครับ กดตรงนี้ปุ๊บ นี่ นี่ครับ ก็สามารถดูได้สามารถเข้าไปตอบข้อความได้ นะครับสามารถตอบข้อความได้สามารถดูความคิดเห็นได้เหมือนเดิมนะครับตัว ตัวจัดการเพจจะไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่ แต่ตรงเข้าไปทาง Facebook อ่ะจะอัปเดตให้เหมือนหน้า Facebook เลยนะครับก็ลองไปเล่นกันดูแต่ต้องบอกก่อนว่า ถ้าใครกดอัปเดตแล้วไม่สามารถอัปเดตกลับมาเป็นแบบเดิมได้นะครับผมลองแล้วตอนแรกกะลองแล้วก็จะอัปเดตกลับมาเป็นแบบเดิมทำไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณยังติดใจกับเพจรูปแบบเดิมอยู่ก็อย่าเพิ่งไปกดอัปเดตมันนะครับรอให้ Facebook อัปเดตก่อนนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่อง The Peat Brand นะครับความรู้หรืออัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับ Facebook นะครับมีรวมไว้ในช่องนี้นะครับ หรือถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กันแจ้งข่าวเพื่อนๆให้รู้กันนะครับแล้วก็ลองปรับตัวปรับวิธีการถ้าใครยังไม่อยากเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดก็ใช้เวอร์ชันเก่าไปก่อนแต่ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งทุกคนจะได้ใช้เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเหมือนกับผมอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณกดปุ่มไปแล้วอย่าตกใจมันกลับไม่ได้อย่าตกใจครับผมทำคลิปอัปเดตไว้ในช่อง The Peat Brand เรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับคนขายออนไลน์ทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง The Peat Brand ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ